เส้นทางเพื่อที่จะไปชมบ้านนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ วันนี้เป็นบ้านเดี่ยว เป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะคะ สวัสดี Property SOLD อีกครั้งหนึ่งเป้าหมายมีไว้พุ่งชน ทำให้สุด แล้วก็หยุดที่บ้านนี่แหละค่ะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ถนนเส้นบายพาสตัดใหม่นะคะ เส้นบายพาสตัดใหม่ เอาละเราผ่านแยกวังเกลือมานะคะ บ้านหลังนี้อยากจะมาชมบ้านบอกนะคะ จะพามาชม อีก สามสิบเจ็ด กิโลเมตรถึงสนามบิน ไปไม่ถึงสนามบินนะคะ นี่เลย ไปแล้วนะ นี่แหละค่ะ หลังจากผ่านแยกวังเกลือมา โอเค เราก็จะเจอหมู่บ้านอีก หนึ่งหมู่บ้าน สองหมู่บ้าน ตีไฟซ้ายเลยค่ะ บ้านที่จะพาไปดูนะคะ อยู่ในหมู่บ้านพัชราภรณ์นะคะ หมู่บ้านพัชราภรณ์ เราตีไฟซ้ายเข้าไปนี่นะคะ ป้ายหมู่บ้านปุ๊บ พัชราภรณ์เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะคะ โอ้ ถนนใหญ่มากเลยนะคะ สามารถจอดรถหน้าบ้านได้ อันนี้คือข้อดีนะคะ ส่วนหนึ่งของการเลือกซื้อบ้าน ถ้าเราเลือก หมู่บ้านที่ถนนกว้างนิดนึง พอจอดรถได้ สะดวกสำหรับคนมาเยี่ยมหาเรา สะดวกสำหรับตัวเราเองด้วยค่ะ โอเค นี่เลยถึงแล้ว เห็นป้าย Property SOLD ก็เห็นบ้านนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมในบ้านกันนะ